รอดตัวนี้ลอย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เสี่ยงตายขี่รถสามล้อ 2-3 เดือนพู้นนะ วงเป็นหางมันดูนะ อธิบายดูช่าง
ไอ้นี่หูแหนบมันขาดนี่
นี่หูแหนบมันเนี่ย มันเป็นเหล็กตัวขวมแม่นบ่
ธรรมดามันจะเชื่อมติดนี่
เออ
ขาดออกเลย ทั้งสองฝั่ง
ที่แรกมันสิเป็นเหล็กตัวเดียวกันแม่นบ่ เป็นเหล็กขวม
เขาเชื่อม เออ เขาเชื่อมไว้
เหล็กตัวซี่ เหล็กตัวซี่ ทาขวมแม่นบ่
มาถ่ายฝั่งนี้หน่อย เห็นบ่
นี่ นี่ นี่
เห็นบ่ รอยเชื่อมขาดเบิด
นี่นะ นี่
ก็นี่เด้ ขาด เออ ขาดแตกออกแล้ว
เออ มันเป็นเหล็กตัวซี่ขวม ใส่ทาขวมไว้ แตกมันขาดมันหักบัดนี้เฮ็ดให้ล้อมันนั่นบ่อยู่ศูนย์ติ โอ้ย ป๊าดโธ่ คิดก็ว่าอยู่
2 เดือนติ
ขี่ไป เป็นหยังล้อมันคือจังข้างหนึ่งคือจังส่ง ถ้าขี่เร็ว มันเป็นคือจังสูงขึ้นเนาะ ข้างหนึ่งมันปกติ เออ
มันสิแล่นแซงกันนี่ติ
แม่น คือยังมันสูงขึ้นหั้นนะ แล้วมันดังเติกลงบัดนี้ โอ้ นี่บ่ปัญหามัน อันแก้นี่คือไปเปลี่ยนตินี่ ไปสั่งร้าน
ห้องน้ำอยู่ ตู้เชื่อมเขาอยู่ในห้องน้ำ
เอาบ่ เสียบ สิเสียมคือเปลี่ยนใหม่นี่
เนี่ย
คือแบบว่าคือตัดเหล็กบ่ ตัดเหล็กใหม่บ่
เฮาไปเอาอิหยังก็ได้มาดันตัวนี้ขึ้น เอาแม่แรงเอาหยังมาดันตัวนี้ขึ้นช่วยกัน เราก็งัดเหล็กตัวนี้ ให้มันมา เจ้ามาก้มส่องมึง
เออ
เจ้าเห็นแผลข้างล่างฉีกออกเพิ่น
เออ เออ เห็นอยู่ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ดามตัวนั้นไปบ่
แม่น
บ่ต้องเปลี่ยน เชื่อมติด
ก็เชื่อมใหม่หั่น
แต่ว่าถ้ามีเหล็กตัดจังซี่ก็ดีแล้วเนาะ เหล็กตัดแล้วเจาะรูแม่นบ่ ความหมาย
เนี่ย เจาะรูเสร็จแล้วเอามาเฮ็ดจั่งใดอะ ก็มาเชื่อมใส่อีกคือเก่าแม่นบ่
เออ นั่นล่ะ แม่น มันสิได้เหล็ก
มันกับการที่ข่อยเอาของเก่ามันดึงปึ๊บมาแล้วก็เชื่อมใส่รถไป ข่อยบ่ได้เจาะเด้
ก็ฮู้อยู่วิธีการแก้มันน่ะแหม เดี๋ยวแต่สิเฮ็ดแล้วช่าง ได้ง่ายก็เฮ็ดโลด อ้าว เสี่ยงตายเนาะ นี่ละ สามล้อ มีแต่อันถามกัน
ห่วย
ถามกัน บ่แม่นช่างถามเนาะ ถามว่ามันเป็นหยังคือเป็นจังซี่ซื่อ
ข่อยฝากสิเอาเงินบ่ทัน